ทดสอบงานซ่อมอินเวอร์เตอร์ไฮบริดยี่ห้อ Anern EX Pro Series เป็นรุ่น AN-EX-Pro-10200 ครับ ตัวนี้ 10.2 กิโลวัตต์ครับ ข้างกล่องก็ค่อนข้างจะบุบบี้นิดนึงนะครับ ก็ซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เสียในภาค DC to DC DC to AC ภาค Switching Boost Buck ครับ Boost Buck Converter อยู่ด้านซ้ายมือนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น 1 MPP นะครับ หรือว่ามี charger เดียวนะครับ ทั้งที่มีจุดต่อ PV นะครับ ทั้ง PV1 PV2 แต่มันไปขนานกันในเครื่องนะครับ ก็ใช้แผงได้ 2 string นะครับ ขนานกัน แล้วก็มีสเปคของมันอยู่นะครับ ที่ด้านข้างเครื่อง บอกว่ารับแผงได้ไม่เกิน 27 แอมป์นะครับ ก็ลองดูนะครับว่าเป็นอะไรยังไงนะครับ เขา limit มาให้แล้วนะครับ ถ้าเอามาขนานกันนะครับ ก็อย่าให้เกิน 27 แอมป์ ถ้าเกินกว่านี้เครื่องมันทำงานได้นะครับ แต่เวลามันมีปัญหานะครับ เครื่องมันจะพังหนักนะครับ อันนี้ก็เตือนไว้หลายคนแล้วนะครับ บางคนใช้แผงจนเต็มพิกัดเลยนะครับ โดยไม่สนใจสเปคข้างเครื่องนะครับ ก็ทำให้เครื่องพังครับ ดูการทำงานของมันตอนนี้นะครับ มีไฟทั้ง AC in มีไฟด้านแผง มีแบตเตอรี่นะครับ ตอนนี้ชาร์จอยู่ที่ 14 แอมป์นะครับ ก็ใกล้จะ 5 โมงเย็นแล้วนะครับ แบตเตอรี่มีที่ 54.5 นะครับ ตั้งเต็มไว้ที่ 57.5 ก็อีกนานกว่าจะเต็มนะครับ ถ้าแผงมาชาร์จได้แค่ 14 แอมป์แบบนี้นะครับ โอ้ แบบนี้ไม่เต็มแน่นะครับ เนื่องจากตอนนี้ก็ 5 โมงเย็นแล้วนะครับ แดดก็เริ่มอ่อนไปแล้วนะครับ มุมแผงก็ไม่ได้แล้วนะครับ แต่ก็มีการชาร์จอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะปล่อยมันชาร์จไว้ที่นี่ก่อนนะครับ ค่ำมาเดี๋ยวจะมาทดสอบโหลดให้ดูกันอีกที เอาครับ ก็มาต่อกันช่วงค่ำครับ ตอนนี้ก็เวลา 21:33 นาทีนะครับ เครื่องนี้ก็ปล่อยชาร์จไว้ก็เกือบจะค่ำแล้วนะครับ จากแบตเตอรี่ 54 ก็เป็น 55.1 ครับ ก็ได้มานิดเดียวครับ เดี๋ยวผมจะมาทดสอบโหลดให้ดูกันเลยนะครับ แล้วก็ตั้งเวลาจับเวลาไว้นะครับสำหรับเครื่องนี้ จะทดสอบโหลดที่ 6,000 นะครับ เหมือนกับเครื่องอื่นๆ เครื่องนี้ 10.2 กิโลวัตต์ เครื่องในก็เหมือนกับ 8.2 นะครับ จะแตกต่างกันที่อะไรนะครับนะเบอร์อะไรแล้วก็การโปรแกรมที่บอร์ดคอมพิวเตอร์นะครับ เอาละครับ ตอนนี้ผมจะเปิดโหลดนะครับ อันนี้อยู่ที่ 2,130 ดูหน้าที่แสดงกระแสแล้วก็วัตต์ที่ใช้งานนะครับ เพิ่มโหลดเข้าไปนะครับ โหลดอยู่ที่ 3,600 เพิ่มเข้าไปนะครับ อยู่ที่ 4,500 ครับ โอ้ โหลดผมได้อยู่เท่านี้ครับ ไม่มีแล้ว เปิดอะไรอีก กินกระแสแบตเตอรี่ที่ 94 แอมป์ครับ เดี๋ยวเพิ่มเข้าไปอีกนะครับ อ้าว เป็น 6,600 ครับ เริ่มจับเวลานะครับ ทดสอบโหลดที่ 5 นาทีกันเลย แบตเตอรี่ลดลงเหลือ 53.2 นะครับ ถ้าไม่มีไฟจากการไฟฟ้าเข้าร่วมครับ มันจะตัดที่เมนู 29 นะครับ เมนู 29 เราตั้งไว้ที่ 46 ยังอีกนานนะครับ ยังอีกไกลกว่าจะหมด เอาละพัดลมเร่งแล้วครับ กินกระแสแบตเตอรี่ 138 139 แอมป์ครับ กับโหลด 6,600 BMS ผมตั้ง limit ไว้ที่ 150 แอมป์ครับ ถ้าดึงเกินกว่านี้ BMS ผมจะตัดครับ พอ BMS ตัดก็จะเป็นอันตรายต่อเครื่องครับ อันนี้ไม่แนะนำครับ ทดสอบโหลดที่ 6,600 5 นาทีครับ กลางวันก็ปล่อยชาร์จไว้ครับ แต่แดดไม่ค่อยมีวันนี้ เอาละครับ ก็ผ่านไป 5 นาทีนะครับ ที่ทดสอบแบบนี้ได้ก็อยู่ที่อะไหล่ที่เราเปลี่ยนด้วยครับ สายแบตเตอรี่ครับ แบตเตอรี่จ่ายได้เต็มที่ไหมนะครับ สายแบตเตอรี่เส้นใหญ่ไหมนะครับ กระแสผ่านได้ดีไหมครับ การตั้งค่าอะไรต่างๆด้วยนะครับ ถึงจะใช้โหลดได้ถึงขนาดนี้แล้วก็ไม่มีปัญหานะครับ เครื่องที่เสียกันทุกวันนี้นะครับ ส่วนมากก็จะอยู่ที่สายแบตเตอรี่ครับ ที่จะทำให้เครื่องพังสายแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ที่ใช้ด้วยนะครับ การต่อใช้งานด้วยนะครับ อยู่ที่การตั้งค่าอะไรต่างๆด้วยนะครับ ที่ทำให้เครื่องพังนะครับ ที่จริงเครื่องมันไม่ได้พังง่ายๆนะครับ มาจากโรงงานเขาก็ test มาอย่างดีนะครับ แต่มาเจอที่ผมนะครับ test แบบนี้ให้ดูนะครับ ไม่มีใครทำนะครับ ผมจะเพิ่มโหลดเข้าไปนะครับ เห็นว่าตอนนี้นะครับโหลดอยู่ที่ 7,200 แล้วนะครับ กินกระแสแบตเตอรี่ 160 ครับ เอาละครับ ผมทดสอบให้ดูเท่านี้นะครับ เนื่องจากว่าแบตเตอรี่ของผมนะครับ BMS ผมตั้ง limit ไว้ที่ 150 แล้วก็ BMS ของผม 150/300 ถ้าใช้โหลดเกิน 150 แอมป์นานๆนะครับ BMS ผมจะตัดนะครับ พอตัดปุ๊บ เครื่องอาจจะมีปัญหาได้นะครับ เราก็ต้องเข้าใจในระบบของมันด้วยนะครับ เข้าใจความสามารถของมันด้วยว่า limit ของมันนะครับ ความสามารถของมันมีอยู่เท่าไหร่นะครับ อ่ะก็ทดสอบให้ดูเท่านี้นะครับสำหรับเครื่องนี้ก็ถือว่าผ่านนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกับผมช่างเอ๋ลำพูน สวัสดีครับ